เคยไหม เห็นรูปใน IG ของคนอื่น แล้วคิดว่าทำไมรูปเขาสวยจัง ทั้งๆที่ใช้มือถือถ่ายเหมือนกัน วันนี้ฉันจะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆ ที่เปลี่ยนรูปธรรมดาให้สวยปัง จนใครๆก็ต้องทัก แถมไม่ต้องง้อแอปแต่งรูปราคาแพงเลยค่ะ เมื่อก่อนฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ถ่ายรูปออกมาแล้วไม่มั่นใจ รู้สึกว่ามันไม่สวยไม่น่าสนใจ แต่พอได้ลองปรับเปลี่ยนเทคนิคบางอย่าง ชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ เคล็ดลับแรกคือแสง แสงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการถ่ายรูป ลองสังเกตดูว่าช่วงเวลาไหนที่แสงดีที่สุดสำหรับฉันคือช่วงเช้าตรู่หรือช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตก แสงมันจะนวลนวลๆอุ่นๆทำให้ผิวดูสวยขึ้น แล้วก็ทำให้วัตถุดูมีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาคือองค์ประกอบภาพ ลองคิดถึงเรื่องเส้นนำสายตา จุดตัดเก้าช่อง หรือการจัดวางวัตถุให้สมดุล มันอาจจะฟังดูยาก แต่จริงๆ แล้วมันคือการฝึกสังเกต แล้วก็ลองจัดองค์ประกอบภาพให้มันน่าสนใจมากขึ้น ลองถ่ายหลายๆ มุม หลายๆ องค์ประกอบ แล้วค่อยมาเลือกรูปที่ชอบที่สุด อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ คือการแต่งรูปในมือถือ จริงๆ แล้วแอปแต่งรูปฟรีๆ ในมือถือก็มีฟังก์ชันที่ครบครันมากค่ะ สิ่งที่ฉันทำเป็นประจำคือ ปรับแสง ปรับสี แล้วก็เพิ่มความคมชัดเล็กน้อย แต่จำไว้ว่าอย่าแต่งเยอะเกินไป เอาแค่ให้รูปมันดูดีขึ้น ไม่ใช่เปลี่ยนไปเป็นคนละรูปเลย สุดท้ายคือความมั่นใจ ถ่ายรูปด้วยความมั่นใจในตัวเอง กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะทุกครั้งที่เราถ่ายรูป เราได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ ฉันเชื่อว่าทุกคนทำได้ แค่ลองเปิดใจ เรียนรู้แล้วก็สนุกกับการถ่ายรูป แค่นี้รูปของคุณก็จะสวยปัง จนใครๆ ก็ต้องทักแน่นอนค่ะ